สวัสดีค่ะ วันนี้เซลโยส่งมอบรถรุ่น Highlander 4 ประตู Z Active นะคะ สีขาวมุก เดี๋ยวมาสอบถามลูกค้านะคะ สวัสดีค่ะ คุณชัยวุฒิ
ครับผม
คุณชัยวุฒิเดินทางมาจากที่ไหนคะ
มาจากไอ้ปทุมครับผม
ปทุมธานีแล้วติดต่อโยมาจากทางไหนคะ
มีพี่ออกรถอยู่นี่ครับเขาติดต่อมา
พี่ออกรถ เขาแนะนำมาเนาะ
ใช่ครับผม
ค่ะแล้วเรื่องของแถมเรื่องอัตราดอกเบี้ยเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีอยู่ครับผม
โอเคเนาะ
ครับผม
แล้วก็วันนี้รถเป็นยังไงบ้างคะ ถูกใจไหม
สวยครับผม
สัญญาไฟแนนซ์ราคาเป็นยังไงบ้างผ่านง่ายไหมคะ
ผ่านง่ายครับ
ค่ะ แล้วก็เซลโยช่วยดันเคสจริงไหมคะ
จริงครับผม
จริงนะคะ อยากให้ฝากถึงลูกค้าที่จะคิดจะออกรถ ISUZU นะคะ ให้มาออกกับเซลโยหน่อยค่ะ
อ๋อก็บริการดีครับผม
ค่ะ
แนะนำก็ดีครับผม
ค่ะ
แล้วก็ทุกคนก็มาออกกับพี่โยได้ครับผม
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับผม ครับ